สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะกับหมอฝนค่ะ
น้องสิมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวันใหม่นะกับรายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะคะ
ค่ะ
สำหรับท่านที่ติดตามรายการอยู่นะท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างวันนี้ฝุ่นกรุงเทพหนักเลยนะ ฝุ่นกรุงเทพหนักเลยท่านผู้ชมขึ้นสีม่วง
อืม
นะ แล้วก็กรุงเทพและปริมณฑล
ค่ะ
นะที่เรียกว่าโอ้ยฝุ่นหนาเมื่อคืนมีคนรอดู
รอดูเลยคะ
รอดูอันนี้ไหม
นายก
คุณป้าจาเป่าไหม
อ๋อ
คุณป้าจาเป่ารอดูพระจันทร์ เต็มดวง
อ๋อจริงนะคะ
หมอก็งงคุณป้า
วันอ๋อมาฆบูชาเหรอคะ
คุณป้ารอดูพระจันทร์เต็มดวงทำไม
อ๋อ ค่ะ
จะรอกลายร่างเหรอ
ไม่ใช่
คุณป้าบอกไม่ไม่ไม่มีคนให้เหล็กไหลป้ามา
อ๋
จะต้องเอาไปอาบแสงจันทร์
อ จริงเหรอคะ
ไม่ยอมหลับยอมนอนท่านผู้ชมตื่นมากลางค่ำกลางคืนเที่ยงคืน
ค่ะ ค่ะ
เอาไปอาบแสงจันทร์
อุ๊ย
<laughs> เนี่ยท่านผู้ชม ก็เขาก็บอกว่าเนี่ยไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคุณหมอ
ค่ะ
หมอก็บอกไม่หมอก็ ไม่ได้เชื่อแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะคะแต่ก็แค่เห็นว่า
ค่ะ
เนาะเขาก็ทุ่มเทคนไทยเราอย่างเงี้ยท่านผู้ชมทุ่มเท
ค่ะ
อะไรที่เป็นเรื่อง ไสยศาสตร์ นะเรื่องความเชื่อคนไทยเรา
เรื่องอื่นเขาก็ทุ่มเท
โดยเฉพาะเรื่องหวยเนี่ยทุ่มเทนักหนัก
โอ้เดี๋ยวพูดถึงเรื่องนี้แล้วมีประเด็น
นะ ทำไม
ก็เมื่อวานนี้ไงฮะเขามีนักข่าวตาดี คือนักข่าวเขาก็ไปเฝ้านายกอยู่3วันและ2-3วัน แล้วก็
ห้องพักนายกนี่ห้องพักเลขอะไรนะ
อันนั้นก็ประเด็นหนึ่งนะคะ
<coughs>
อีกประเด็นหนึ่งก็คือนักข่าวคงแบบไม่มีอะไรทำก็เลยไปวนๆเวียนๆเดินไปเดินมาไปเดินไปเจอรถนายกแล้วก็ไปเจอแมวตัวหนึ่งบอกว่าเนี่ยมาเฝ้านะรถนายกอยู่นานแล้วก็เลยเป็นเหตุนะคะว่าเนี่ยป้ายเนี่ยต้องออกแน่ ใช
ป้ายทะเบี่ยนรถน่ะเหรอ
ใช่คือสิมาก็รู้เลขมาแล้วตอนแรกก็กะจะแชร์ให้คุณหมอแล้วนะคะ
ไม่ควรสิมาถ้าสิมารู้แล้วนี่ไม่ควร
เคลื่อนหมด
บอกใครเลย
ไม่น่า ต้องแชร์แล้วก็บอกว่าไม่ออกแล้วนะคะ <laughs> ไม่ต้องแทงนะเรื่องนี้ไม่ต้องซื้อนะคะ
ใช่
เออนะ
แต่เลขห้องนายกนี่น่าเล่นมาก
นะคะ
เลขห้องนายกนี่น่าเล่นมากกว่า
นี่ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นหวยเล่นลอตเตอรี่นะ
ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นนะท่านผู้ชมนะ
นักข่าวเขาตาดีก็ไปมุกขำๆแมวเฝ้ารถนายกอะไรอย่างเงี้ย
ก็แค่ อะไรนะจะมีสลากออมสินสลากกินแบ่งในเป๋าตังเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะเพราะเขาว่าเขาตัดโควต้านะเหลือแค่3อะไรนะ3ฉบับเหรอ ให้กับทางผู้ถูก
สาม
ตัวแทนนะ
ค่ะสามฉบับกับสามเล่มอันเดียวกันใช่ไหมคะ
3 เล่มนั่นแหละ3เล่มนั่นแหละ
ค่ะ
นะก็เรียกว่าท่านผู้ชมไม่ได้เชียร์ให้เล่นนะแต่เราก็รู้อยู่แล้วแหละไม่เชียร์ก็เล่น
ค่ะ อืม
นะท่านผู้ชม
ไม่แปลก
มันคือความสนุกสนาน
ค่ะ
มันคือความสนุกสนานท่านผู้ชมก็เรียกว่า <laughs> นะ ท่านนายกออกมาแล้วใช่ไหม
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เห็นท่านนายกออกมาบอกว่าอะไรบอกว่าวันนี้เจอกันที่ครม.เหรอ
ใช่ ฟิตไหมล่ะ นะคะ
ฟิตก็ได้
ก็มือก็ไม่ค่อยบวมแล้วไง
ไม่มือก็ยังบวมอยู่
ลดลงหน่อย
ไม่งั้นเขาไม่จะใส่เฝือกอ่อนทำไมล่ะ ถูกไหม
อืม
กลัวท่านขยับไงเขาใส่เฝือกอ่อนเพื่อเดี๋ยวแผลมันอักเสบ
ค่ะ
นะถามว่าแผลมันยุบบวมไหมก็ยุบบวมลงแล้วเพราะว่ากรีดหนองกรีดน้ำนะเขาบอกไม่ใช่เป็นหนองนะเป็นน้ำนะ
ค่ะ อืม
น้ำเหลืองออกไปแล้วมันก็ยุบบวมเป็นเรื่องปกติธรรมดานี่ท่านก็พยายามเนาะให้สัมภาษณ์นะ
ค่ะ ค่ะ พยายามพยายาม
พยายามให้สัมภาษณ์
แต่ท่านอารมณ์ดีนะ
ก็ได้พักหลายวันต้องอารมณ์ดีแหละท่านผู้ชม
ค่ะไม่มีคนมาจ่อไมค์ถามไงเข้าไปห้องคนไข้ไม่ได้นะ
ใช่คนเฝ้าก็มีแต่ภรรยา
ค่ะอุ๊ยสบายใจเลยยิ่งเห็นหน้าภรรยาเช้าเย็นนะทั้งวันนะ
นะ หรือทะเลาะกันก็ไม่รู้
ไม่ใช่
<laughs> ปกติแหมสามีภรรยาอยู่ด้วยกัน
แหม
ท่านผู้ชมทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติ
อืม
นะเนี่ยเขาบอกว่าเกลียดนักข่าวตรงนี้ตรงที่ไม่ซูมทะเบียนรถเนี่ยแหละนะ ถ่ายแต่รถนะไม่ถ่ายทะเบียนรถ
ค่ะ
นิสัยไม่ดี
เราไปเห็นมาแล้วจากข่าวแมวเฝ้ารถไม่เป็นไร
นะ
เตือนไว้นะคะคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องซื้อเลขนี้ไม่ออกแล้ว
สีมาอย่าหาเฝ้า สีมาเฝ้าทีไรท่านผู้ชม
ไม่ออกเลยนะคะ
ดวงกินหวยทุกทีนะ มันไม่ได้กินแค่ตัวเองที่โดนกินนะ พาคนอื่นล่มไปด้วย
ลุกลาม ค่ะ
นะก็เรียกว่า ท่านผู้ชมนะ อ่ะที่นอกเหนือจากฝุ่น
ค่ะ
แต่ฝุ่นวันนี้ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ
ค่ะ
ไหนๆก็พูดเรื่องฝุ่นก็พูดเรื่องฝุ่นไปเลยแล้วกัน
อืม
นะฝุ่นวันนี้นะคะกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
ภาคเหนือ
ค่ะ
เหนือแหละท่านผู้ชมภาคกลางภาคเหนือนะให้เรามาระวังเรื่องฝุ่นให้มาก
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะว่า ของ ทางเหนือเนี่ยเขาบอก9ถึง12ขนาดยังไม่ถึง9ถึง12ท่านผู้ชม
ตอนนี้ก็มาแล้ว
ตัวเลขก็พุ่งทะลุแถมติดสีม่วงแล้ว
ค่ะ
นะคะมาดูท่านผู้ชมมาดูตัวเลขฝุ่นกันเอ๊หมอส่งให้หรือยังนะ
ยังไม่ได้ส่งค่ะ มีดูเขตบางซื่อเราไปพังๆก่อนนะคะคุณผู้ชมเขตบางซื่อวันนี้ที่สถานีค่าฝุ่นอยู่ที่80ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโอ้โหนะคะในตอนเช้าเมื่อกี้นี้เลยนะคะ7โมงเช้าช่วงเวลานี้นะคะเรียกว่า
ประจำนะ
ให้เราช่วยกันสูดหรือยังไงนะเกินแล้วนะคะคุณผู้ชมค่าที่อยู่ในระดับ ดีเนี่ยก็คือ49ลงมานะคะ50ขึ้นมาเนี่ยก็คือเริ่มที่จะมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วและ80เนี่ยก็ส่งผลกระทบมากขึ้นตามลำดับด้วยนะคะอันนี้คือเฉพาะของบางซื่อนะคะทีนี้ลองมาดูคุณผู้ชมหาดูตัวเลขให้มันเห็นแบบจริงจังกันหน่อยนะคะกับในหลายๆพื้นที่ของทางประเทศไทยเรานะคะในส่วนของพื้นที่ประเทศไทยเราตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามีหลายพื้นที่เลยนะคะที่ติดขึ้นสีม่วงอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมอ่ะลองมาเช็คกันดูว่ามีที่ไหนบ้างหนึ่งในนั้นภาคกลางก็ยังคงมาแน่นอนนะคะ216อันนี้ก็ขึ้นสีม่วงเลยนี่คือวันที่7นะคุณผู้ชม เรายังต้องผจญกันไปอีกนะในส่วนของกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยเขาบอกว่าฝุ่นจะมีถึงประมาณวันที่8ที่มันเลวร้ายเลยแล้วก็วันที่9ถึงช่วงวันที่12เนี่ยมันจะพัดขึ้นเหนือ ซึ่งตอนนี้เนี่ยภาคเหนือก็ไม่ใช่ไม่มีนะคะสีม่วง
มิน่าล่ะวันนี้เสมหะเยอะเป็นพิเศษ
ค่ะไอเขาแคกทุกวันเลยนะคะพิษณุโลกอีกแล้วค่ะคุณหมอช่วงนี้
ท่านผู้ชม เช้านี้นี่เสมหะเยอะมาก
ค่ะ
นะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมเยอะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม ที่ท่านเห็นนะนั่นก็คือด้านล่างเนี่ยเป็นกทม
ค่ะ
นะกทมก็ติดแดงหมดติดแดงหมดแล้วก็
ค่ะ
ที่ท่านเห็นตรง207นี่คือบางคนที
สมุด บางคนที
บางคนทีเยอะสุดเลยคือเพชรบูรณ์217น่ะอยู่เพชรบูรณ์
แต่เพชรบูรณ์นี่ข่าวเยอะนะคะคุณหมอไม่น่าเชื่อ
นะ หัวโล้นแล้วหมดแล้วมั้ง
โอ้นะคะ
นะท่านผู้ชมนะมันก็มีบางจุด แล้วก็ พิษณุโลกนะก็ติดสีม่วงเชียงใหม่ก็มีทั้งแดงทั้งม่วง
ค่ะ ค่ะ อืม
ท่านผู้ชม
ลำปางก็ยังไม่ทิ้ง
หมายความว่าอะไรหมายความว่าขณะที่ฝุ่นยังไม่ทันพัดขึ้นภาคเหนือ
ค่ะ ก็มีสีม่วงแล้วไง
ก็ม่วงแล้ว
ค่ะ
ม่วงแล้วจริงๆก็ม่วงมาหลายวันแล้ว
ใช่ค่ะ
นะที่เราพูดไปนะท่านผู้ชม ซึ่งเขาออกมาบอกว่าไอ้ตัวฝุ่น PM 2.5 เนี่ย มันทำให้เกิดมะเร็ง
ค่ะ
ถามว่าท่านบอกท่านกลัวไหม
กลัวสิค่ะ
กลัว เรากลัวฝุ่น PM 2.5 เรากลัวการเป็นมะเร็งถามว่าท่านใส่หน้ากากนะ
อืม ค่ะ ไม่ใส่
นั่นสิทำไมไม่ใส่อ่ะ ทำไมไม่ใส่หน้ากากล่ะ
ตอบไม่ได้เลยอ่ะคุณผู้ชม
PM 2.5 ไม่ใส่ N95 ล่ะท่านกลัวเป็นมะเร็งปอดไหม
ค่ะ กลัว มัน
แล้วเวลาท่านออกนอกบ้านน่ะทำไมถึงใส่แต่หน้ากาก
KF ธรรมดาหน้ากากการแพทย์ธรรมดา
หน้ากากการแพทย์ธรรมดา ทำไมอ่ะ
มันสะดวกมันไม่อึดอัด
มันสะดวกมันสบาย
ใช่
มันไม่อึดอัด
มันใส่แล้วมันมี
แต่มันก็ทำให้เกิดโรคอยู่ดี
อากาศรอดนั่นแหละเสียตังค์
ไม่มีประโยชน์
ซื้ออ๋อค่ะ
นั่นสิทำไมอ่ะ
อืม
หายใจลำบากบอกหายใจลำบากนี่แหละท่านผู้ชมคนเราก็มีข้อแม้
ใช่
มีข้อ พวกนี้ทั้งนั้นน่ะ
โอ้ยบางสิ่งบางอย่างคือเราอยู่กับปัจจุบันไงฮะปัจจุบันคือยังไม่เป็นมะเร็งแล้วก็อยากได้การหายใจที่สะดวกก็ไม่ค่อยอยากใส่แต่ในลืมนึกถึงว่าในอนาคต
รอให้เป็นก่อน จะได้อยู่กับปัจจุบันมะเร็ง
ในอนาคต ถ้าเป็นแล้วเนี่ยหายใจลำบากกว่าเดิมอืม
เหรอรอให้เป็นก่อนเหรอ
ไม่อยากเป็นนะฮะ
นะ เขาถึงขนาดนี้ท่านผู้ชม คำนวณฝุ่น PM 2.5 เนี่ยนะสูตรคำนวณ
ค่ะ
ทำไม คนไทย เขาบอกว่าเราจะต้องสูดเข้าไปเท่าไหร่แล้วถึงจะเป็นมะเร็งปอดนะท่านผู้ชม
อืม
หมอเห็นแล้วก็เขาก็มีการคำนวณอย่างนี้ได้ด้วยเนาะ
ค่ะ
นะมาดูกันท่านผู้ชมนะสูตรคำนวณฝุ่น PM 2.5 เขาบอกว่าทำไมคนไทยถึงป่วยเยอะ
ค่ะก็มีคนเขาไปคิดคำนวณกันมาแล้วนะคะบอกว่าโอ้โหพอเห็นข้อมูลนี้เนี่ยเรียกว่าแทบช็อกเลยนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้โลกออนไลน์เนี่ยก็เกิดกระแสพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างหนักหน่วงเลยเป็นทางด้านของเพจหนึ่งนะคะโดยทางด้านรองศาสตราจารย์ดร.พานิชอินตะหัวหน้าหน่วยวิจัยสนามไฟฟ้าประยุกต์ในงานวิศวกรรมจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและสหวิทยาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาค่ะออกมาทำการคำนวณแล้วก็เปิดเผยข้อมูลนะคะระบุว่าทำไมถึงเริ่มมีคนป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดเพราะว่า PM 2.5 ลองคิดดูนะคะคุณผู้ชมอันนี้จากตารางที่เราเห็นเนี่ย ค่าการทดลองที่ PM 2.5 ความเข้มข้น 1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็จะมีฝุ่นนะคะอนุภาคของฝุ่นเนี่ยลอยในอากาศ 100 อนุภาคหรือ 100 เม็ดต่อปริมาตร 1 ซีซี หรือถ้าพูดง่ายๆค่ะใน 1 ซีซีเนี่ยอากาศจะมีฝุ่นอยู่ 100 เม็ด ถ้าสมมุติให้ PM 2.5 มีความเข้มข้น 90 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่ง 90 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะคะก็จะทำให้มีอนุภาคเนี่ยลอยอยู่ในอากาศต่อซีซีเท่ากับ 90 ไมโครกรัมคูณ 100 เม็ดใช่ไหมคะก็คือ 9,000 เม็ดต่อซีซี ทีนี้ลองมาดูค่ะ ถ้าปริมาตร 1 ลิตร เท่ากับ 1,000 ซีซี และ PM 2.5 ความเข้มข้น 90 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จะมีค่าเท่ากับ 9,000 เม็ดต่อซีซี คูณเข้าไปอีก 1,000 ซีซีต่อลิตร จะเท่ากับ 9 ล้านเม็ดต่อลิตรค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้เรามีการหายใจ 6 ลิตรต่อนาทีนะคะลองมาดูกันอีกหน้าหนึ่งนะคะเราก็จะสูดเอา PM 2.5 เข้าปอดไป 9 ล้านเม็ดต่อลิตร คูณด้วย 6 ลิตรต่อนาที จะได้เท่ากับ 54 ล้านเม็ดต่อนาทีค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าที่เราบอกว่า 90 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ย ที่ค่าฝุ่นชี้แจงให้เราดูแค่ 1 นาที เราหายใจเอา PM 2.5 เข้าไปแล้ว 54 ล้านเม็ดค่ะ ใน 1 ชั่วโมงมีกี่นาที แล้วใน 1 วันมีกี่ชั่วโมง โอ้โห คุณผู้ชม
โอ้ ท่านผู้ชม54ต่อนาทีคูณ60ได้อะไรสิมาสิมาบอกนะคะ
คะ <laughs> เดี๋ยวนะ
<laughs> คูณ60ได้อะไรแล้วคูณชั่วโมงได้อีกเท่าไหร่
3,200 โอ้โห นะคะ
คูณเดือนอีกเท่าไหร่ท่านผู้ชม
โอ้โห อ่ะ ไม่ไหวค่ะ
เราจะตายในเร็วๆนี้เหรอ
ไม่อยากอ่ะ
เราจะเป็นโรคกันเร็วๆนี้ใช่ไหม ท่านผู้ชมเพราะฝุ่นมันไม่ไปไหนเลยนี่มันอยู่กับเรามา
ค่ะ
2 เดือนนะ
ค่ะ
2 เดือน ได้เกือบ
เกินด้วยมั้งเนี่ยคุณหมอคะ
2 เดือนท่านผู้ชม
มามาหายหายอะนะ
ท่านผู้ชมเกือบ2 เดือนนะ
ค่ะ
มันอยู่กับเรามาเกือบ2 เดือนแล้วนะหมายความว่าอะไรหมายความว่า คนไทยจะป่วยเป็นโรคกันอีกเยอะเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ท่านผู้ชมนี่ไงถึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม เราถึงมารณรงค์ให้ท่านมาคุยให้ท่านฟังอยู่ทุกวันเกี่ยวกับเรื่องฝุ่น PM 2.5 ให้เราระแวดระวัง
มันไม่ใช่เรื่อง ใช่
ให้เราช่วยกันป้องกันให้เราช่วยกันลด ปริมาณฝุ่นที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านผู้ชมดูสภาพฝุ่นขณะนี้
อืม
ฝุ่นแบบนี้แล้วเราอยากจะสูดเหรอเราเคยเห็นนะหมอเคยเห็นสภาพแบบนี้นะตอนสมัยหมอเล็กๆที่เขาพูดข่าวเกี่ยวกับปักกิ่ง
ขาทำไมฮะ
ปักกิ่งอย่างนี้เลยฝุ่นอย่างนี้แล้วปักกิ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
แบบนี้ทุกวันเลยเหรอคะ โอ้โห แล้ว
แต่ต้องเข้าใจนะปักกิ่งเนี่ยเขามีโรงงานเยอะแล้วเขาก็มีฝุ่นจากทางด้านบนน่ะทางด้านเหนือตอนบนน่ะ
ค่ะ
ลงมาอีกนะมันก็ฝุ่นก็จะอยู่สภาพแบบนี้แหละท่านผู้ชม
ปักกิ่งก็คือจะไม่เคยเห็นวิวทิวทัศน์สวยๆเลยนะคะ
มันก็มีเป็นบางช่ว
โอ้โหค่ะ
ง นะท่านผู้ชมนะซึ่งก็เราก็ไม่เคยคิดนะพูดตามตรงหมอเองก็ไม่เคยคิดว่ามันจะมาเกิดกับ ในประเทศเราได้
อืม
แล้วก็คิดดูตอนนี้ณปัจจุบันนี้เราเป็นรองปักกิ่งแค่อันดับเดียว
โอ้โหคุณหมอขาจะแซงขึ้นไปนี่เรา
บางวันก็แซง
แย่กว่าเขาไม่ได้นะคะ
บางวันก็แซงท่านผู้ชม
ค่ะ
วันนี้เราอยู่อันดับ
เดี๋ยวค่ะคุณหมอ <chuckles>
5 ปักกิ่งอยู่อันดับ 4
ต่างกันแค่1ไมโครกรัม โอ้โห
ท่านผู้ชมแล้วเราขึ้นสองจังหวัดเลยนะ
ค่ะ
ทั้งเชียงใหม่
กทม
ทั้งกรุงเทพนะ แต่ในขณะที่พี่จีน นะ
ขึ้นที่2จังหวัดเหมือนกัน
ก็2 จังหวัดเหมือนกัน
ค่ะ
สวนยางอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งก็ท่านผู้ชม ต้องระมัดระวังแล้วนะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาถามว่าแล้วภาครัฐทำอะไร
ภาครัฐสั่งปิดอุทยานไงฮะ
สั่งปิดอุทยานทำไม
<chuckles> นะ
กันคนเข้าไปเผาเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวไฟมันไปไหม้เยอะขึ้นไงไปทิ้งขี้บุหรี่อะไรแบบนี้
ไปดูซิที่เขาบอกสั่งปิดอุทยานอ่ะเขาสั่งปิดทำไมท่านผู้ชม
ค่ะก็ในส่วนนี้นะคะเมื่อวานนี้เนี่ยทางศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศกรมควบคุมมลพิษหรือว่าคพ.แล้วก็กระทรวงหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะเขาก็มีการรายงานติดตามเกี่ยวกับการตรวจสอบสภาพอากาศหรือว่าคุณภาพของอากาศสรุปภาพรวมค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยมีหลายพื้นที่เลยนะคะที่มีฝุ่นละออง PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็มีไฟลามไฟลุกในส่วนพื้นที่ป่าค่ะทำให้กรมอุทยานเขาต้องออกมาประกาศปิดถึง 79 แห่งเลยนะคะเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ป้องกันภัยพิบัติค่ะเรื่องนี้ก็เรียกว่าเป็นการแก้ปัญหาส่วนหนึ่งที่ทำได้ณตอนนี้นะคะ ในขณะเดียวกันนะคะเขาบอกว่าที่กองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงกรมควบคุมมลพิษก็มีการรายงานถึงสถานการณ์และก็การคาดการณ์สถานการณ์ของฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยระบุนะคะว่าในระหว่างวันที่ 7-8 มีนาคมกทม.ของเราอาจจะมีแนวโน้มฝุ่นละอองเนี่ยพุ่งสูงขึ้นได้ในบางพื้นที่ค่ะและก็เช่นเคยนะคะช่วงวันที่ 9 มีนาคมเป็นต้นไปแนวโน้มดีขึ้นแต่ฝุ่นมันก็จะพัดพาขึ้นไปบริเวณภาคเหนือทั้งตอนบนตอนล่างอีก 17 จังหวัดทำให้ในช่วงนั้นเนี่ยจะมีฝุ่นละอองเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ
ท่านผู้ชม ความหมายคือเขาปิดอุทยานเนี่ยเพื่อป้องกันคนที่จะเข้าไป ได้รับฝุ่นพิษ
ค่ะ
นะก็ <coughs> ดังนั้นเนี่ย
ไฟป่า
ไม่ได้ไปป้องกันว่าเดี๋ยวจะมีไฟไหม้มากขึ้น
ค่ะ
กลัวว่าจะมีไฟไหม้แล้วก็พากันออกมาไม่ได้สร้างภาระให้กับเขาอีก
<chuckles> ต้องให้เข้าไปท้าไปช่วยนะคะ
ก็คงจะอย่างนั้นแหละนะคะ เราเนี่ยท่านผู้ชม ระมัดระวังเรื่องฝุ่นนะกันมากๆ
ค่ะ
แต่คำถามคือ ราชการทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้อีกบ้าง ราชการทำอะไร ท่านผู้ชม คือถ้าเกิดภาครัฐไม่ช่วยเนี่ยนะมันก็ลำบาก
ค่ะ อืม
นะคะถึงขนาดที่ตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมทางคุณนพดลเนี่ยออกมาบอกเลยนะ เขียนจดหมายเปิดผนึกถึงนายกเลยนะบอกว่า6แนวทางเนี่ยท่านเอาไปทำหน่อยเถอะ
ค่ะ
ช่วยไปทำหน่อยเถอะนะในขณะที่ยังมีเวลาอยู่รักษาการอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
นะคะเอาไปทำหน่อยเถอะเพราะว่ามันจำเป็นของนี้มันต้องรีบต้องเร่งนะ
ค่ะ
อันไหนที่ทำได้ทำไปก่อนเลยท่านผู้ชมนะจะฝ่ายไหนสาเหตุเกิดจากอะไรจริงๆอ่ะถามว่าท่านนายกรู้ไหมรู้แหละ
ใช่
รู้ท่านผู้ชมเพราะว่าป่านนี้ก็คงมีรายงานขึ้นไปแล้วนะคงไม่รอให้จดหมายเปิดผนึกเนี่ย
ค่ะ
นำไปก่อนหรอกนะ
อืม
แต่คำถามคือแก้กันแล้วหรือยัง
ค่ะ
นะคะมาดูกันค่ะนะในส่วนที่คุณนพดลนะครับเขียนจดหมายนะท่านผู้ชมว่า6แนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องฝุ่นพิษค่ะ
ค่ะทางด้านของคุณนพดลนะคะก็มีการระบุเอาไว้เลยนะคะข้อแรกเนี่ยก็คือปัญหาในการเผาไร่อ้อยไร่ข้าวโพดรัฐบาลเนี่ยได้ดำเนินการอย่างไรโรงงานก็ควรจะรับซื้ออ้อยที่ผ่านการเผาใช่ไหมคะแล้วก็จะไปทำลายสุขภาพของผู้อื่นเพื่อให้ตนเองเนี่ยสะดวกขึ้นอันนี้ใช่คำถามเขาคือใช่ไหมถ้าหากว่ามีแนวทางแบบนี้เนี่ยก็ควรจะปรับเปลี่ยนด้วยนะคะถัดมาค่ะคือเรื่องของปัญหาการเผาป่าหน้าแล้งได้มีการวางมาตรการเพื่อการป้องกันหรือปราบปรามเรื่องนี้อย่างไร การทำงานร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนในหมู่บ้านมีมาตรการที่ได้ผลหรือไม่อย่างไร ส่วนเรื่องถัดมาคือเรื่องของไซต์งานก่อสร้างค่ะโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็รถควันดำเนี่ยได้ให้เจ้าหน้าที่ผู้ที่มีความเข้มงวดไปทำการตรวจจับบ้างหรือไม่แล้วก็มีผู้ที่ปล่อยมลภาวะอย่างไรบ้างอันนี้ต้องลงพื้นที่ไปตรวจจับกันด้วยนะคะ ถัดมาก็คือเรื่องของการดูแลในระยะยาวเนี่ยรัฐบาลมีมาตรการอย่างไรที่จะแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ให้สำเร็จได้อย่างยั่งยืนและมีหลักประกันอย่างไรไม่ให้คนไทยต้องเจอกับปัญหานี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า การเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่นข้ามชายแดนได้ทำไปหรือไม่อย่างไรและสุดท้ายก็คือวิกฤตเรื่องของฝุ่นละอองนั้นเป็นเรื่องฉุกเฉินรัฐบาลมีแนวความคิดและการออกกฎหมายอากาศสะอาดอย่างไรบ้างถ้าหากว่าเราช่วยกันดูแลในเรื่องนี้รัฐบาลเข้ามาดูแลในเรื่องนี้นะคะคุณนพดลบอกว่าเราก็จะทำให้คนไทยนั้นมีสิทธิ์ที่จะหายใจเอาอากาศที่สะอาดเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้นั่นเองค่ะ
จริงๆถามว่ารัฐบาลทำไหมก็ทำแหละท่านผู้ชมเพียงแต่ว่า เข้มงวดกวดขันแค่ไหนกันเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าข้อแรกถามว่าอะไรนะ
ปัญหาการเผาไร่เนี่ยคือหยุดหรือยัง ในส่วนของโรงงานเนี่ยเขาจะรับซื้อไร่หรือว่าอ้อยก็คือต้องเผามาแล้วจัดการยังไงกับโรงงานเหล่านี้
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้เขาก็มีอยู่ในส่วนของโรงงานที่รับซื้ออ้อยที่ไม่ได้ผ่านการเผา
ค่ะ
ให้ราคามากขึ้น
ค่ะ
แต่ท่านผู้ชมไอ้ อ้อยที่ผ่านการเผาแล้วเนี่ยควรจะงดรับซื้อเลย
อืม
แต่ตอนทุกวันนี้ก็คือแค่ลดราคาหรือว่าราคาให้ราคาต่ำกว่าราคาที่อ้อยไม่เผา
ค่ะ
ซึ่งถามว่ามันเป็นวิธีการแก้ไขไหมท่านผู้ชม คือเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นการลดต้นทุนเนี่ย เผาดีกว่า
อืม
ดังนั้นเนี่ยฉันยอมได้เงินน้อยลง
ค่ะ
นิดหน่อย
ใช่
แต่ก็ไปลดต้นทุนตรงนั้นไงทานผู้ชมอันนี้คือเกษตรกรเขาคิดนะ
อื่ม ค่ะแล้วเผลอๆกลไกของโรงงานก็คิดมาแล้วว่าเอ้ยบีบอย่างเงี้ยแหละตั้งราคาไม่ต้องห่างกันมากเขาจะได้ไปเผาเยอะๆเราจะได้ไม่ต้องจ่ายเยอะ เผื่อไงเผื่อไงเขาคิดมาแล้วหรือยัง
เขา ท่านผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะราคาเนี่ยมันก็คงต่างกันพอประมาณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหมอว่าดีสุดเลยก็คืองดรับซื้ออ้อยที่ผ่านการเผา
ค่ะ
นะอะไรก็ตามที่ผ่านการเผาแล้วเนี่ยควรจะหยุดรับซื้อไปเลย อ้อยนะ ส่วนตอซังข้าว มันก็ขึ้นกับว่าราชการเราเข้มงวดแค่ไหน
อืม
ท่านผู้ชมถ้าราชการเราเข้มงวดนะคะ จับปรับขัง ไม่ได้นะ กฎระเบียบมันไม่มี
ค่ะ
นะก็ต้องออกกฎระเบียบกันใหม่ ท่านผู้ชมถ้าในระยะยาว ออกกฎระเบียบเพิ่มเติมเลยจับขังด้วยรับรองเลยกลัว ข้าราชการ รับรองเลยค่ะคุณออกถ้ามีระเบียบแบบนี้ออกมานะท่านผู้ชม ส่วนใหญ่เกษตรกรก็จะกลัวเขาบอกโอ๊ยทำไร่ทีก็ติดคุกแล้วเนี่ย
อืม
ท่านผู้ชมก็ถ้าเกิดท่านยังเผาอยู่แบบนี้นะคะสร้างมลพิษให้กับสังคมแบบนี้
ค่ะ
สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมแบบนี้ท่านผู้ชม ก็ถูกแล้วที่ต้องจะโดนจับขังอ่ะ
อืม
นะคะ แล้วราชการก็ต้องผลักดันยังไงให้เขาสามารถลดต้นทุนวัตถุดิบของเขาลงได้
ค่ะ
เพื่อที่อะไรเพื่อที่เขาจะเอาเงินตรงนี้ไปชดเชยจากการเผา
ค่ะ
ชดเชยค่าแรงงานท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าออกแต่กฎระเบียบมาห้าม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 
อืม
แต่ไม่ช่วยเหลือเขาเลยไม่ช่วยภาคเกษตรกรเลยไม่ช่วย
แต่ ค่ะ อืม
เกษตรกรเลยมันก็ไม่ได้ ก็ต้องช่วยเขาด้วย
ค่ะ
และอะไรอีกอ่ะ ข้าราชการพื้นที่ไหน ชาวบ้านยังมีการเผาอยู่ ลงโทษข้าราชการด้วย
ไม่ดูแลเข้มงวดไม่กวดขัน
แปลว่าคุณให้ความรู้เขาไม่เพียงพอ
ค่ะ
คุณให้ข้อมูลเขาไม่ทั่วถึง คุณไม่ทำงาน
อืม
จริงๆคุณควรโดน157 ท่านผู้ชม จริงๆคุณควรโดน157เพราะคุณ
ละเลยนะคะ
ไม่ ทำงาน
อืม
อ่ะแล้วอะไรอีก แล้วอะไรอีก
ค่ะข้อ2ใช่ไหมคะก็คือการเผาป่าหน้าแล้งมีการปราบปรามกันยังไงบ้างอาจจะเป็นการเก็บของป่าอะไรแบบเนี้ยนะคะอ่า
ทำยังไงอ่ะ ปิดอุทยานทั้งปีเลยไหม
ไม่ให้เผาเงี้ยฮะ หาเห็ดเผาะเนี่ย
<laughs> ทำไม่ได้
หาอะไรคะ
ทำไม่ได้ท่านผู้ชม คือเขาห้ามคนเข้าก็ทำไม่ได้นะ
ค่ะ
ในส่วนของอุทยานเนี่ยนะ ก็อย่างที่บอกกฎระเบียบให้มันหนักขึ้น
ค่ะ
หาของป่าโดนจับขังอย่ามาโวยวายกันนะ
อืม ค่ะ
หาของป่าเดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมคือถ้าเกิดคุณเข้าไปหาของป่าเพื่อแบบ ไปเด็ดของป่าอะไรเงี้ยหมอว่าก็ยังพอรับได้นะแต่ถ้าเกิดคุณเผา
ขายฮะ ค่ะ
เพื่อหาของป่าเนี่ย
อืม
ในกรณีเผา จับขังเลยท่านผู้ชม
ค่ะ
ไหนจะลุกล้ำพื้นที่อุทยานแล้ว
อืม
นะ คุณยังทำลายทรัพยากรธรรมชาติด้วย เนี่ยควรจะทำเลยส่วนโรงงานถามว่าโรงงานตอนนี้เขาทำแล้วไหมทำแล้วท่านผู้ชมเห็นบอกทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็บอกเขาจะเร่งในการ ซื้อเครื่องมือตรวจจับควัน
ค่ะ
ณปัจจุบันนี้ก็แต่ก็ไม่รู้ว่าเข้มงวดแค่ไหนนะจะตรวจกันแค่ไหนนะเขาบอก ตอนนี้ไม่เกินค่าฝุ่นปกติที่มันเกินปกติไปนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่รู้ว่า ประสิทธิภาพของตัวเครื่องตรวจจับเนี่ยคุณภาพนะของฝุ่นนะ ดีขนาดไหน ท่านผู้ชม แต่หลักๆเนี่ยโรงงานก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีฝุ่นเยอะ
ค่ะ
ส่วนการประสานงานต่างประเทศหมอว่าก็คงมีการประสานงานนะแต่ไม่รายงาน <laughs> ก็ไม่รายงานถ้ารายงานหน่อยก็ดีนะคะว่าท่านได้ ติดต่อประสานงานกันมากน้อยแค่ไหนแล้ว
อืม
แต่หลักๆเลยเนี่ยเขาบอกตอนนี้ประเทศไทยจุดฮอตสปอตเนี่ยมากกว่าต่างประเทศอีกนะ
มากกว่าเพื่อนบ้าน
อย่าเพิ่งไปโทษเพื่อนบ้านนะ
ค่ะ
โทษตัวเองกันก่อนนะท่านผู้ชมนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชม
อืม
เดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวกลับมานะในช่วงหน้าท่านผู้ชม เห็นเขาบอกว่าอะไร จะยุบสภาตกลงวันที่16หรือวันที่20กันแน่ท่านผู้ชม16กับ20มันต่างกันไหม
ต่างค่ะ
ต่างนะท่านผู้ชมนะอ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูกันช่วงหน้าค่ะนะคะว่าเราจะยุบสภากันเมื่อไหร่ค่ะ